สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ในทุกครับ วันนี้อยู่ที่ร้านข้าวแกงเวียดนามนะครับ วันนี้มาแนะนำเกิมสวดนะครับ ก็เป็นข้าวอาหารชุดแบบเวียดนามนะฮะ นี่เสียงจะคึกคักหน่อยนะครับเขาจะมีเป็นชุดอย่างนี้นะครับ อันนี้ราคาบาเมือยก็30,000นะฮะ อันนี้จะเป็น มีผักนะครับ หลักการก็คือมีข้าว มีผักนะครับ แล้วก็มีเนื้อนะฮะแล้วก็มีน้ำแกง ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นเครื่องปรุงรสนะครับ เป็นมะนาวนะครับ เนื้อมัมนะครับ ใส่พริกมาด้วย แต่ไม่ค่อยเผ็ดหรอกครับ เนี่ย30,000นะครับ ก็ราคาประมาณ50 บาทเศษๆนะฮะซึ่งถูกมากนะครับ บางทีเราเข้ามาในร้านอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราไม่รู้นะครับ เราสั่ง คนที่ต่างชาติไม่รู้ก็มาสั่ง ถ้าอยากประหยัดเนี่ยต้องมองหาถามว่าเกิมสวดนะฮะ เขาจะเขียนเป็น COMXUAT นะครับ COMXUAT อ่านว่าเกิมสวดนะฮะเกิมสวด นะ ก็เป็น หรือว่าสวดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอ่านประมาณเนี่ยเขาเข้าใจเวลาพูดอย่างเงี้ยมาที่ร้าน นะฮะ ก็หลักๆจะมีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มาชิมกันครับ นะฮะอย่างแรกหมูนะครับ ดูคล้ายๆหมูหวานแต่ว่าของเวียดนามเขาจะไม่ค่อยเป็นหมูหวานจะออกเป็นหมูเค็มมากกว่า ขออภัยครับ บางทีมันเคี้ยวติดพัน ต้องขออภัยที่เสียงด้วยยับลงไปด้วย เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงปากผมพอดี ไม่ออกเป็นหมูหวานนะครับเป็นหมูเค็มแต่ว่ามีรสติดหวานด้วยนะครับทานกับข้าวเงี้ยร้อนๆอร่อย แล้วก็เหมือนถั่วแขกเหมือนอะไรเงี้ยครับ ผ่านมากระถั่วงอก อันนี้เป็นผักแก้มมานะฮะ ราคาประมาณ50% ก็ถือว่าคุ้มครับเงี้ย อันนี้ผัก อะไรสักอย่างครับไม่รู้อันนี้เป็นสูตรแบบน้ำแกงแบบเมืองจีน โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกครับแต่อันนี้อร่อยใช้ได้ แต่ระวังว่าน้ำแกงแบบนี้เนี่ยบางทีเขาใส่ชูรสไปเยอะนะ ถ้าใครที่ไม่ทานชูรสก็ต้องระวัง แต่ว่าน้ำแกงแบบเมืองจีนเนี่ยนี่ถ้ามาแบบเมืองจีนเนี่ยรสจะจืดมากเลยคือเขาแค่เป็นน้ำต้มผักบางคนเข้าใจไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นน้ำต้มผักเพราะว่าถ้า เป็นสไตล์ของเมืองจีนแล้วเนี่ยเขาจะ ร้านข้าวเขาจะไม่ขายน้ำ เขาจะเอาพวกนี้ไว้ซดน้ำนะครับเป็นแบบล้างคอกันอย่างนั้นนะกินเหมือนเป็นน้ำดื่มจืดๆนะฮะหรือว่ามันกินแบบเป็นน้ำอุ่นๆร้อนๆอย่างเงี้ยหน้าหนาวเมืองจีนที่หนาวติดลบอะไรเงี้ย เขาเป็นธรรมเนียมอย่างนั้นของเวียดก็รับตรงนี้มาแต่ของเวียดจะปรุงให้อร่อยกว่า นะก็คือหลักการเนี่ย เติมส่วนจะต้องมีข้าว แล้วก็ต้องมีจริงข้าวจะเยอะกว่านี้เนี่ยผม บอกเอาข้าวน้อยๆวิธีบอกข้าวน้อยบอกว่าอีทเกิมนะ แล้วก็ มีเนื้อแล้วก็มีผัก นะแล้วก็มีน้ำแกงนี่ครับ4อย่าง นะ ถ้าราคามากกว่านี้ก็จะมีของมากกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละอย่างว่าเป็นยังไงนะ ก็ อันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับใครที่เดินทางในเวียดนามกับผม นะอยากให้คนไทยไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียเยอะขึ้นนะครับไปเที่ยวไปดูลู่ทางค้าขายรู้จักผู้คน แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ